บอนสีสวย สองสามสี่ บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์ ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสองสามสี่บารมีบอนมาแล้วครับผมกับบรรยากาศอึมครึมอึมครึมนะจ๊ะพี่พี่ก็เหมือนพายุจะเข้าเนาะเหมือนพายุจะเข้าตอนนี้ก็เมื่อคืน ลินทั้งคืนเลยไปเช้ามาก็ครึ้มไม่มีแดดเลยนะพี่แต่ก็ร้อนอบอ้าวอยู่นะอ่ะสองสามสี่บารมีบอนกับบอนสีสวยครับพี่ค่าจะส่ง ไปรษณีย์ครับพี่หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทครับผมสามต้น จะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมเบอร์โทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดด้านล่างนี้เลยจ้ะเดี๋ยวมีออเดอร์สาวสวยสวยๆน้องก้อยรับสายเด้อเริ่มกันที่ครับพี่นี่เลยจ้ะเท วาสุริยันครับพี่เทวาสุริยันหน้าด่างสวยเลยไซส์ใหญ่ต้นโตแม่พันธุ์ต้องบอกเป็นเป็นแม่พันธุ์ผมเอียงนะคะดูนี่ครับด้านข้างนะด้านข้างครับพี่นี่เลยต้องบอกว่าเป็นแม่พันธุ์ต้นใหญ่และสวยจริงครับพี่เทวาสุริยันสามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทสวยๆแล้วพี่นี่เลยแม่งามขนาดนี้เนาะงามขนาดนี้ นี่ สามร้อยต้องบินแล้วหมาจัดไปครับพี่ต้นนี้กระถางหกนิ้วจากเทวาสุริยัน ต้นนี้ด่างประครับจ้าชื่อว่าเจ้าเวียงพิงนะพี่เนาะชื่อออกไปทางเหนือทางเหนือหน่อยนะพี่เนาะเจ้าเวียงพิงจ้านี่เลยเปิดหน้าด่างประครับมาแล้วชมพูหวานๆสวยๆครับพี่เจ้าเวียงพิงกระถาง หกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทจ้าเจ้าเวียงพิงเนาะเหลือต้นเดียวแล้วครับพี่เหลือต้นเดียวแล้วตอนนี้ยังไม่ได้ผ่านทางจำนวนเลยเพราะว่าหาจอไม่เจอไม่รู้ไปอยู่ไหน จอมหายจอมหายน่าจะยุบครับพี่น่าจะยุบอยู่ในกระถาง เออนี่อ่ะสองร้อยสิบเหลือต้นเดียวนะครับเบิดแล้วเบิดเลยจ้ะ มามาที่หน้านี้ ไม้เหลืองไม้เหลืองไม้เหลืองโอ้โห แรงสุดหยุดไม่อยู่ครับพี่ไม้เหลืองอ่ะอุทยานครับพี่อุทยานอุทยานหลวง ราชพฤกษ์นะครับผมต้นนี้ด่างดีสวยจัดหลอดใหม่ ก็มาแล้วนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้าอุทยานหลวงราชพฤกษ์กระถาง หกนิ้วต้นนี้สุดจัดบอกเลยนี่สุดจัดครับพี่อย่างสวยอย่างสวยอ่ะไม้เหลืองกันต่อครับพี่ต้นนี้บับเบิลบีบับเบิลบีครับพี่ใครมีออปติมัสแล้วก็ต้องจัดบับเบิลบีไปกันต่อครับพี่เดอะแก๊งเดอะแก๊งนี่เลยเดอะแก๊งไม้เหลืองครับพี่เนาะนี่เลยสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม บับเบิลบีกระถางหกนิ้ว ไม้ด่างเหลืองทองครับพี่นี่เลย ป้ายตัดเขียวที่ขอบใบนะครับผม ต้นนี้แม่ฟ้าหลวงจ้าแม่ฟ้าหลวงกระถางหกนิ้วจากกระถางหกนิ้วนี่เลยจ้าสามร้อยบาทครับผมแม่ฟ้าหลวงชมพู่พี่เลยดูเลยดูเลยสวยหวานฉ่ำๆครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดเนาะ นี่แม่ฟ้าหลวงรูปงามนามเพราะสามร้อยบาทจ้ะ กระถางหกนิ้วต้นนี้หวานจัด ไม้ใหม่ทองเศรษฐีครับพี่ต้นนี้เนาะเปิดด่างมาแล้วเห็นไหมพี่เปิดด่างมาแล้วเดี๋ยวเขาจะด่างโตอ่ายิ่งโตยิ่งเข้มยิ่งชัดขึ้นนะพี่นี่เลยจากทองเศรษฐีเดี๋ยวผมขึ้นรูปอ่าตอนโตให้ดูละกันเผื่อนึกหน้ากันไม่ออกนะพี่เฮ้ยมันเป็นยังไงนะต้นนี้ยังไม่เคยเห็นนี่เลยจ้าทองเศรษฐี ไม้ใหม่สวยๆครับพี่ยิ่งโตยิ่งสวยครับพี่แบบนี้ครับผมอ่ะเปิดนี่แหละเปิดเปิดเป็นคราบด่างมาแล้วนะพี่นะเปิดเป็นคราบด่างมาแล้วต้นนี้ทองเศรษฐีกระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะจัดไปจัดไปครับพี่ตอนโตสวยจัดตอนโตสวยจัด มา เทพพระสุธาครับพี่ด่างเหลืองทองอารามเทเลตำลึงเหลืองทองกันต่อเทพพระสุธาสามร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถาง หกนิ้วครับผมกระถางหกนิ้วนี่เลยด่างสวยๆหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมนี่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 หลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วโฟกัสซูมให้ดูเลย เทพ พระสุธาจ้า ต้นนี้ดำแดงตัดกันดีๆครับพี่ปีศาจแดงจากกระถาง หกนิ้วต้นนี้ด่างสวยตัดกันดีจัดครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะปีศาจแดงไซส์หกนิ้วหลอดใหม่มาแล้วรับประกัน ความด่างความด่างเด้อพี่หลอดใหม่ด่างมาเลยหลอดใหม่ด่างมาเลยไม่หลดไม่หลดไม่หลดนี่เลยรับประกันความด่างปีศาจแดงต้นนี้ โตมาบอกเลยว่าอนาคตไกลครับพี่อนาคตไกล สามร้อยห้าสิบบาทจากปีศาจแดงหกนิ้วเด้อต้นนี้ไปกันต่อครับผม มา ด่างแดงกันต่อครับพี่นี่เลยจ้ะ โวเคโนสวยๆกระถางหกนิ้วใบมันเงา สวยสะท้อนแดดมากเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะโวเคโน ภูเขาไฟสวยๆครับพี่โวเคโน มหาราชมหาราชครับผมหนึ่งร้อยบาทจ้ะมหาราชมหาราชหนึ่งร้อยบาทและตรงนี้มีศิลาหุ้มทองหน้าด่างชมพูนะพี่ฉายา ไม้พันหน้าครับพี่พี่ดูอันนี้ด่างชมพูใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูหลอดนะดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนนี่เลยชมพูฉ่ำๆหลอดฉ่ำยิ่งกว่าครับพี่หลอดฉ่ำยิ่งกว่าชมพูออกมาเลย สองร้อยบาทครับผมศิลาหุ้มทองนี่เลยครับพี่ หน้าด่างชมพูหวานๆไม้พันหน้านะครับ ต้นนี้สายหวานจ้าพี่เป็นลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟนะพี่นี่เลยจ้ะ ชมพูขาวเหลืองทองสีครบด่างครบจบเลยครับพี่ต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นลูกไม้ของทางสวนนี่เลยจ้ะใบกลมด่างปลาคาร์ฟหน้าหวานๆจ้าพี่สองร้อยห้าสิบบาทพื้นใบเขียวนะครับพี่ที่เหลือเป็นสีด่างครับสีด่างของเขาเนาะนี่เลย หวานมากต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถางนิ้วใบกลมด่างปลาคาร์ฟลูกไม้ผ่านะครับผมด้านข้างกันนี้พันขุนผาครับพี่พันขุนผาไม้ใหม่เช่นการต้นนี้กระถางหกนิ้วด่างขาวแดงเหลืองทองพื้นใบเขียวครับพี่พันขุนผาสามร้อยบาทจ้า ไม้ใหม่งามๆพันขุนผาครับผม อ่ะ ใบกลมป้ายแดงกันหน่อยครับผมต้นนี้บัวสวรรค์ครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะแดงฉ่ำๆแดงจัดแดงแป๊ดแดงเป๋ครับพี่แดงทุกใบไม่มีหลุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมเล็บมังกรฟอร์มกอนะครับผมเล็บมังกรด่างมีหนึ่งสอง สามต้นสามต้นสามต้นในกระถางครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะเล็บมังกรฟอร์มกอให้ไปสามต้นแน่นๆครับพี่แน่นๆในกระถางนี้เนาะแล้วก็มีต้นนี้ อ่าเป็นลูกไม้คู่ฝักครับพี่เป็นลูกไม้ผ่านะครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าเนาะเป็นไม้เมล็ดที่ต้นแม่เป็นคู่ฝักเกาะเกร็ดมาเป็นลูกไม้คู่ฝักเกาะเกร็ดนะครับผมนี่เลยด่างสวยๆเม็ดสีแจ่มๆแบบนี้จ้ะ ลูกไม้คู่ฝักเมืองเกาะเกร็ดสองร้อยบาทครับผมต้นนี้สวยหวานฉ่ำครับพี่สวยหวานฉ่ำนี่เลยจ้ะต้นนี้ต้นนี้อะไรเอ่ยต้นนี้อะไรเอ่ย อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมหมุนดูก่อน เดทินี่เดทินี่ครับพี่เดทินี่หลอดใหม่ด่างเลยนี่เลยจ้ะเดทินี่กระถางหกนิ้วครับผมกระถางหกนิ้วนี่เลยด่างสวยช้ำๆสองร้อยบาทครับผมหลอดใหม่ด่างเหลืองทองครับพี่เดทินี่เดทินี่นี่จ้า ด่างขาวชมพูใบใหม่เปิดเหลืองทองสวยๆฟอร์มหกนิ้วครับพี่ไซส์ใหญ่นี่เลย วางอยู่ข้างกับไม้คู่ฝักเกาะเกร็ดครับผมแล้วก็มีพญาดำรงนะครับราชานุภาพพญาดำรงราชานุภาพหนึ่งร้อยบาทจ้านี่เลยแดงตัดเขียวสวยๆครับผม พระยาดำรงราชานุภาพ ส่วนต้นนี้ครับผม เทพสายรุ้งเทพสายรุ้งครับพี่เทพสายรุ้งนี่จ้ะกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วต้นนี้หนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับพี่หนึ่งร้อยบาทเราไปเลี้ยงกันต่อนะครับผมไซส์นี้แบ่งกันเลี้ยงจ้ะ หนึ่งร้อยแล้วก็มีเศรษฐีปีชวดนะครับเศรษฐีปีชวดเด้อนี่เลยด่างดีๆกระถางหกนิ้วครับพี่แจ่มมากต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เศรษฐี ปีชวดใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นนะสี่ชั้นนะสี่ฮะอ่ะคุณหญิงทองม้วนคุณหญิงทองม้วนจ้านี่เลยใหม่บ้างเก่าบ้างแลบ้างนะพี่เนาะแล้วก็วนมาเก่าบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไปอ่ะคุณหญิงทองม้วนกัดชมพูแล้วสวยๆใบกำลังม้วนห่อครับพี่ต้นนี้หนึ่งร้อยบาทจ้ะ คุณหญิงทองม้วนคุณหญิงทองม้วนองค์หญิงทอฝันจัดไปหนึ่งร้อยบาทกระถางหกนิ้วเช่นกันครับพี่กระถางหกนิ้วเช่นกัน นี่จ้ะแล้วก็อุสามณีอุสามณีหนึ่งร้อยบาทจ้าเอาไปเลี้ยงไปปั้นกันต่อเด้อพี่โตมากัดสีสวยเด้ออุสามณีเนี่ย อ่ะ กลับมาที่ บอน ด่างเราต่อครับพี่ต้นนี้มงคลจักรยานแฮะมงคลจักรวาลครับพี่รูปงามนามเพาะนี่เลย ใบหอกด่างจัดจ้านห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นนี้ใบใหม่ล่าสุดฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงจ้ะพี่ต้นนี้ใบใหม่ล่าสุดฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงมงคล จักรวาลนะครับพี่นี่เลยจากห้าร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้ว สวยจัดตัวนี้สวยจัด ส่วนด้านข้างนี้มีตับราศีจ้าบอลกราบนะครับผมเป็นราศีกุมครับผม ราศีกุมราศีกุม นี่เลยครับผมต้นนี้ครับพี่ สามร้อยบาทจ้ะราศีกุมเม็ดสีเริ่มมานะจ๊ะพี่เม็ดสีเริ่มมาเนาะเป็นกาบออกเขียวอมเหลืองครับพี่เขียวอมอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะเขียวเหลืองอะเขียวเหลืองเลมอนเออเขียวเหลืองเลมอนเขาเขาจะออกโทนสีนี้นะครับพี่บอลกาบราศีกุมนะครับสามร้อยบาทจากหลอดใหม่ มาแล้วเด้ออ่ะคนเกิดราศีกุมอยู่ไหนยกมือหน่อยเร็วใครไม่เกิดราศีกุมก็เลี้ยงได้เด้อ ต้นนี้จัดไปจ้า ใบหอกดำแดงกริดอสูรครับพี่ต้นนี้นี่เลยสวยเข้มปัดสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กริดอสูรกริดอสูรนี่เลยใบหอกดำแดงครับผมไม้ใหม่ครับผมไม้ใหม่ครับพี่ไม้ใหม่ สวยๆเลยครับพี่ใครชอบแบบว่าสายเข้มๆสวยดุดันต้นนี้ครับผมแล้วก็จะมีปราสาท ทองผ่าแผลงนะพี่ผ่าแผงเด้อปราสาททองเขาจะออกใบกัดสีเฉยๆใช่ไหมออก ออกน้ำตาลออกส้มๆนะพี่อันนี้ผ่าแผงพื้นใบเขียว ป้ายแดงครับพี่พื้นใบเขียวด่างแดงเนาะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะปราสาททองยิ่งโตยิ่งสวยดัดแดงเข้มๆแล้วพี่เอ้ยบอกเลยต้นนี้ ปราสาททองแผงสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะใบกลมจัดทินกรครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบใบกลม ดามปะครับฉัดทินกรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วและตรงนี้ครับผมนี่เลยลูกสยามนฤมิตครับพี่ใบตึงๆครับผมบังเกิดเกล้าจ้ะบังเกิดเกล้า ผมจะออกนอกตู้แล้วครับพี่พี่ใหญ่แล้วผมจะไปทำแม่พันธุ์แล้ว <laughs> ขอขึ้นคลิปนี้ก่อนละกันสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ อีกสักทีอีกสักรอบผมเอาออกไปแล้วสองต้นนี่เลยจ้ะ นี่เดี๋ยวผมจะทำบังเกิดเกล้าหนึ่งตู้เต็มๆนะพี่บังเกิดเกล้าชนิดเดียวล้วนๆเลยอ่ะแบ่งต้นนี้ครับพี่นี่เลยสามร้อยห้าสิบบาทใครอยากช่วยเหลือชีวิตน้องครับพี่ให้พ้นจาก อ่ามือมีดผ่าทำจำนวนจัดไปต้นนี้ว่ากันไปนะสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่บังเกิดเกล้าจ้ะนี่เลยน้องก้อยบอกจะไปผ่าแล้วต้นนี้ผมขอขึ้นอีกสักคลิปก่อนว่าต้นใหญ่ล้นหกแล้วครับพี่ล้นหกแล้วแล้วก็มี อ่าอุ้ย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  เหลืองทองเหลืองทองครับพี่ต้นนี้ครับนี่เลยเหลืองทองอารามเทเรตำลึงทศกัณฐ์ลงสวนโตมาสุดจัดประหลัดบอกใครนึกหน้าไม่ออกผมขึ้นรูปตัวอย่างตอนโตให้ดูนะพี่นี่เลยจ้ะ ทศกัณฐ์ ลงสวนนี้สวยแน่แม่จ๋าจัดไปต้นนี้กระถางหกนิ้วครับพี่ไม้เหลืองมาแรงเจ็ดร้อยบาทจ้าทศกัณฐ์ ลงสวนเด้อ rare item ครับพี่แล้วผมบอกเลยว่าไม้ต้นนี้ ถ้ากัดเม็ดสีมาตอนโตตอนเต็มนี่มีเลี้ยงใหญ่เนาะ เกินจะบรรยาย บอกเลยว่าสวยเด่นสวยเด่นสวยเด่นอ่าวางอยู่กับต้นไหนนี่คือกลืนหมดเลยกลืนหมด ดาราจ้าดาราดาราดารานภรสแฮะดารานพรัตน์ครับพี่กระถางหกนิ้วจ้ะดารานพรัตน์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบต้นนี้ป้ายสวยครับ นี่กระถาง หกนิ้วดารานพรัตน์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเทพสายรุ้ง ไซส์ใหญ่หน้าด่างต้นนี้ให้ไปเลยครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะนี่เลยเทพสายรุ้งใบใหม่ล่าสุดใบนี้นะครับผมเม็ดสีมาแล้วด้วย สวยแจ่มๆเอ้ยตรงนี้ด่างชมพูนะพี่นี่เลยไปไปใช่ไหมสะโพกด่างขาว แบ่งกันด่างแบ่งกันด่างหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะเทพสายรุ้งด้านใน นี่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  ด่างชมพูเม็ดแดงพื้นเขียวครับพี่นิยามรักไม้ใหม่จำนวนน้อยมากในตลาดพี่ผมบอกเลยว่าแทบจะไม่มี แทบจะไม่มีใครมาขายพี่แทบจะไม่เห็นแล้วกันต้นนี้นิยามรักจะพี่แบ่งต้นนี้เลยครับผมสามร้อยบาทกระถางหกนิ้ว รูปงามนามไพเราะกันอีกแล้วครับผมนิยามรัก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 แล้วผมจะแอคโคทำไมล่ะเนี่ย อ่ะ มาต่อกันที่ต้นนี้อ่าเพชรเมืองคอนเพชรเมืองคอนครับพี่ใบหอกด่างเพชรเมืองคอนเดี๋ยวตอนโตเขาจะจากขาวเขาจะเริ่มเมื่อออกชมพูนะพี่สวยมากต้นนี้เพชรเมืองคอนครับผม สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะกระถาง หกนิ้วใบหอกด่างเพชรเมืองคอนเพชรเมืองคอน จัดไป และต้นนี้ครับพี่แหลมสมิลาครับพี่แหลมสมิลานี้เลยใบใหม่ล่าสุดเดี๋ยวเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่จ้ะ ใบใหม่ล่าสุดเปิดด่างชมพูแล้วนี่เลยไล่เดี๋ยวเขาจะไล่ชมพูเข้มขึ้นเรื่อยๆนะพี่ผมไปดูใบใบเก่าเขาจะออกขาวใช่ไหมแล้วก็จะเริ่มไล่ชมพู ไล่ชมพูความด่างนะความด่างนี่เลยก็ชมพูเข้มแล้วครับพี่แหลมสมิราสองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันจากต้นนี้สวยๆสวยๆกระถางหกนิ้วครับพี่ แหลมสมิรา นี่เลย นี่ แดดเริ่มมาแล้วพี่คือคือไม่รู้คือมันยังไงนะเมฆเยอะมากแต่แดดไม่รู้ทะลุมายังไงร้อนร้อนดีจริงๆทะลุเมฆหนามาได้อ่ะต้นนี้ครับผม น้ำเมืองนนท์ น้ำเมืองนนท์แต่เป็นณเมืองนนท์ไม้หัวนะครับนี่เลยหน้าแม่สวยขนาดนี้เดี๋ยวผมให้ดูหน้าหนอครับพี่หน้าลูกลูกลูกนี้จ้ะนี่เลยหนอยังสวยนี่ดูมุมนี้หน่อย หนอยังสวยครับพี่มี หนึ่งหนอหนึ่งหนอแต่สวยจัดแต่สวยจัดหนึ่งหนอแต่สวยจัดต้นนี้สองร้อยบาทจ้ะณเมืองนนท์ไม้หัวพร้อมหน่อถ้าเอาไปแล้วไม่แยกหน่อพี่ก็ทำเลี้ยงฟอร์มกอครับพี่ลงกระถางใหญ่แล้วก็ปล่อยหน่อเขาใหญ่คู่แม่เลย สวยแน่ๆแม่จ๋าสองร้อยบาทครับผมหน้าเมืองนนท์พร้อมหัวพร้อมหน่อ มา เมืองเกาะเกร็ดด่างม่วงด่างม่วงครับพี่ด่างม่วงด่างม่วงด่างม่วงนี่จากสี่ร้อยบาทกระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่ต้นโตต้องบอกว่าเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วจ้ะพี่เกาะเกร็ดตอนนี้เขากำลังทำอ่าชาร์จอยู่นะพี่ผมว่าตอนนี้น่าเข้าชาร์จก็คือทำแบบว่า เป็นไม้ใหม่ไม้แรที่เป็นกลุ่มตระกูลด่างม่วงนะพี่นี่เนาะเป็นกลุ่มตระกูลด่างม่วงนี่เลยจ้ะต้นนี้ก็น่าเข้าผมอาจจะได้เข้าชาร์จด้วย ชาร์จไม้แรนี่จ้ะสี่ร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วต้นใหญ่ เทียบฝ่ามือให้ดูจ้ะพี่นี่ เมืองเกาะเกร็ดแผงแผงด่างม่วงครับผมแผงด่างม่วงด้านในด่างปลาคาร์ฟครับพี่เปิดใบใหม่มานี่แจ่มมากต้นนี้ ชื่อว่าม่านเมคาจ้าใบใหม่ ด่างอย่างสวยเลยด่างปลาคาร์ฟสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วจ้ะ ม่านเมคานะพี่ม่านเมคาเนาะ สวยๆกลุ่มตระกูล ด่างปลาคาร์ฟครับพี่กลุ่มตระกูลด่างปลาคาร์ฟม่านเมคาม่านเมคา และมาทางด้านนี้อึ๊บปุ๊บอึ๊บอึ๊บเหนือดวงครับพี่เหนือดวงเหนือดวงนี่เลย แดงแป๊ดแดงจัดแดงแจ๋ครับพี่นี่ใบรวมแดงขนาดนี้พี่ผมให้ดูหลอดผมเห็นแบบ มันแยงตาผมซะเหลือเกิน <laughs> นี่ผมโฟกัสหลอดให้ดูเลยเป็นไงเป็นไงความแดงครับพี่ผมบอกเลยว่า เขียวติดนิดเดียวอ่ะที่เหลือแดงทั้งใบใบใหม่ <laughs> อ่ะตอนนี้ครับผมเหนือดวงครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทจากหลอดใหม่รับประกัน confirm นี่ผมบอกเลยว่า อาจจะแดงทั้งใบอ่ะแดงแบบว่าผมเพราะเห็นเห็นเขียวติดมานิดเดียวนะพี่หลอดอ่ะดูดิดูดิ ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะเหนือดวงเหนือดวงกระถางหกนิ้วครับผมอันนี้ใบน้องไม่ได้โดนอะไรกัดนะพี่เป็นใบน้องเขาเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะจ๊ะเป็นตั้งแต่เกิดเด้อพี่ไม่ได้โดนแมงไม่ได้โดนอะไรกัดต่อยนะครับผมนี่เลยน้องเป็นของน้องแบบนี้เองครับผมนี่น้องเลน้องเลอุ้ย ป้ายสวยป้ายลึกป้ายเจ๋งครับพี่เลกาซี่ของแท้ของแท้นี่เลยของแท้แท้หวากระถาง หกนิ้วขนาดหกนิ้วนี่เลยป้ายสวยไปลึกหลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลยรับประกันความสวยแน่นอนหลอดใหม่ห้าร้อยห้าสิบบาทจากเรกาซี่ของแท้แท้หวาอ่ะโฟกัสกันใกล้ๆอีกสักหนึ่งรอบครับพี่ นี่จ้ะ เรกาซี่นี่เลย สวยๆโอ้โหหลอดใหม่ ป้ายลึกด้วยครับพี่ป้ายลึกป้ายสวยป้ายเยอะด้วยตัวนี้เลกาซี่ งามๆจ้ะ มาด้านด้านข้างกันนี้ทองสยามดีกว่าครับพี่ทองสยามจ้านี่เลยเหลืองทอง อารามเทเรตะลึงสามร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วครับพี่ทองสยามเปิดหน้าเหลืองทองมาแจ่มมากต้นนี้นี่เลยไม่สวยไม่ขึ้นเออต้องบอกงี้ดีกว่าสองลำสี่บารมีบอลไม่สวยไม่ขึ้นจ้ะไม่สวยไม่ขึ้นเนาะ นี่เลยทองสยามสามร้อย ห้าสิบบาทแดดเริ่มมาแล้วพี่เห็นไหมชัดอยู่เนาะขึ้นกล้องอยู่นะพี่เนาะผมก็จะพยายามแบบว่าหันหันเหลี่ยมให้กลัวแบบว่ามันสะท้อนแสงแล้วไม่เห็นความ อ่าความด่างของน้องเลยความเหลืองเนาะนารินทิพย์ต้นนี้สีมาแล้วจ้ะพี่ด่างแจ่มๆสีมาแล้วณรินทิพย์ครับผมใบหอกฟอร์มพุ่มนี่เลยด่างสวยๆหลอดใหม่มาแล้วณรินทิพย์สองร้อยบาทจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วณรินทิพย์นะครับผมไม้สวยๆอีกหนึ่งต้น น่าจะของอ่าพี่บอยรณภูมินะถ้าผมจะไม่ผิดคือเจ้าของเดียวกับสีเลิกงามครับพี่ไม้ต้นนี้ณรินทิพย์นี่เลยปล่อยปล่อยตามหลังสีเลิกงามมาเออปล่อยตามหลังสีเลิกงามมาสีเลิกงามมาก่อน นี่จ้ะ สองร้อยบาทครับผมนารินทิพย์เห็นไหมพี่ออกชมพูแล้วเปิดด่างชมพูมาแล้วจำๆครับผม สนใจต้นไหนครับพี่กิ้งกลางก็ได้ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเนาะสองสามสี่บารมีบอลบอลที่สวยตรงปกของแท้บอลที่สวย ราคาคุ้มค่าจนคุณคุ้มครั่งฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ